สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฟิล์มมารีวิวนะคะ mateminco PD90S นะคะ PD90S ตัวนี้นะคะก็ สั่งมานะคะล็อตใหม่ๆเนี่ยรู้สึกกล่องเขาน่าจะเป็นสีน้ำตาลนะคะบางทีก็ปนมาแบบประมาณสีขาวแข็งนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะบางทีเขาเปลี่ยนแพ็กเกจมานะคะในกล่องเขาก็จะมีเป็นสายคล้องมือหนึ่งเส้นที่มีคำว่า mateminco สกรีนอยู่นะคะมี O-ring สำรอง2เส้นนะคะ แล้วก็มีแผ่นคู่มือนะคะ คู่มือเนี่ยเขาก็เอาของตัว Nasil M นะคะเวอร์ชัน 1.3 นะคะมันเป็นโมเดลเดียวกันกับ MT 35 mini นะคะแต่ว่าเขาเปลี่ยนหลอดข้างในนะคะก็เลยเปลี่ยนชื่อนะคะทุกอย่างเนี่ยมันอันเดียวกันหมดนะคะเราสามารถที่จะ ยังคงใส่ซื้ออุปกรณ์เสริมใส่ อันนี้เป็นของน่าจะเป็น MT 18หรือเปล่าแต่มันใส่ได้พอดีนะคะ แล้วก็รูปทรงรูปลักษณ์ภายนอกเขาคือ MT 35 mini เลยนะเขาก็จะมี3สีให้เราเลือกนะคะก็จะมีสีฟ้าสีเขียวนะคะ นี่นะคะก็มีให้เลือกนะคะสามารถที่จะตั้งได้จากทางข้างล่าง ข้างบนนะคะก็ได้หมดเลยนะคะน้ำหนักก็เป็นตัวไฟฉายที่ใหญ่กว่าขนาดที่เราจะถือแบบเล็กๆนิดนึงนะคะก็ แต่ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าตัวที่ฟิล์มสั่งมาขายเนี่ยจะเป็นตัว Bezel Stainless หมดเลยนะคะ เราจะเห็นตัวที่ข้างบนมันเป็นสีดำนะคะส่วนสีดำเนี่ยเขาก็จะราคาถูกกว่าประมาณ50 ถึง 100นะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเงาๆแบบนี้ก็คือเป็น Bezel Stainless นะคะ แล้วก็ ที่น่าสนใจก็คือตัวนี้นะคะใส่มาเป็นผิว Orange Peel นะคะเป็นโคมผิวส้มนะคะ ก็จะอาจจะเน้นไปในทางที่ช่วยเกลี่ยแสงให้สวยงามยิ่งขึ้นนะคะ มาดูหลอดกันนะคะตัวนี้สเปคนะคะ PD90S เนี่ยจะใส่เป็นหลอด SFH55 นะคะตัวนี้ใส่ FSH55 นะคะเราจะเห็นว่า โอ้ใหญ่จังเลยนะคะตัว LED ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ดีโดมด้วยนะคะก็จะไม่มีโดมนะคะ แล้วก็สเปคนะคะจะส่องได้อยู่ที่ประมาณ 213,750 CD นะคะค่า Candela Max Beam Intensity นะคะระยะแสงเนี่ยน่าสนใจมากส่องได้ที่924 เมตรนะคะ924 เมตรนะคะอีกแค่70กว่าเมตรนะคะก็เป็น1กิโลได้แล้วนะคะ เอาพุทอยู่ที่ 300 ลูเมนส์นะคะ ตัวนี้น้ำหนักไม่รวมแบตเตอรี่ประมาณ 301 กรัมนะคะ น้ำหนักก็ไม่ได้ เยอะอะไรมากขนาดนั้น แต่ก็ยังมีน้ำหนักที่มันหนักๆมืออยู่นะคะ ตอนนี้ปุ่มนะคะ Control Switch เนี่ยจะใช้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ โอเค ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ใช้ body เดิมนะคะ มาทำนะคะ คอนเซปต์เดิมก็คือตัวนี้ใช้เป็น จุก USB นะคะ ถอดนะคะ Type C นะคะ Type C นะคะ ตัวนี้โอเคนะคะ เดี๋ยวเราหมุนท่อออกมาสักนิดนึงก่อน เขาให้ปลอกแปรงมาหรือเปล่านะคะ ก็ยังคงที่จะให้ปลอกแปรงมาให้นะคะ ก็คือตรงนี้เราเอา 18650 ใส่เข้าไปก็ได้นะคะ ถ้าเราแบบไม่สะดวกที่จะซื้อเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่นะคะ อธิบายก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ ใส่ถ่านได้ทั้ง เล็กสุด 18650 รองลงมาก็ 21700 แล้วก็ใหญ่สุด 26650 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะให้ดูนะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ แล้วก็มีนูนปกตินะคะ ไม่ใช่แบบ วงจรป้องกันอะไรนะคะ มัน ก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็มีนูนนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในปลอกแปรงนะคะ ปลอกแปรงนี่ก็ช่วยแบบคือแค่ กันไม่ให้มันแบบ นี่เฉยๆนะคะ เราก็จะใส่เข้าไปนะคะ เราจะสังเกตว่าปุ่ม LED นะคะ button เนี่ยมันจะ แสงมันจะติดไม่ค่อยสม่ำเสมอกันเท่าไหร่นะคะ นี่ก็คือแบบมันติดแล้วแต่ว่า เดี๋ยวฟิล์มจะปิดเปิดใหม่นะคะ ก็มี Memory Mode นะคะ WM ไปดูวิธีการใช้นะคะในคลิปก่อนหน้า โดยปกติแล้ว ดับเบิลคลิกจะเข้าสู่เทอร์โบนะคะ กดปิดเปิดใหม่นะคะ ปิดเปิดใหม่นะคะจำแสงล่าสุดที่ปิดไว้นะคะ เป็น setting จากโรงงานนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ตัว mateminco เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อสมมติคุณซื้อตัว bezel สีดำมา แล้วคุณจะซื้อตัวนี้ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ100 150นี่แหละจำไม่ได้นะคะ แล้วก็มีกระจกขายนะคะที่ AliExpress นะคะ แล้วก็ตามนั้นนะคะ สวยหมดเลยนะคะ ทั้งสีเขียว สีฟ้านะคะ แล้วก็สีดำนะคะ สีดำก็ เป็นสีที่มันดูเรียบร้อยหน่อยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เราสามารถที่จะใช้แบตเตอรี่นะคะที่เป็นไซส์ 2650 ได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแบตเตอรี่ค่ะ เป็น 4,200 มิลลิแอมป์นะคะ 32 แอมป์นะคะ ปัจจุบันก็มี 21700 ที่ สามารถที่จะ เป็นความจุ 4,200 นะ ถ้าจำไม่ผิดตัว bezel นะ แต่ว่า ตัวอ้วนๆนี่ มันก็ไม่แบบคลอนดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพิมจะลองชั่งน้ำหนัก 21700 นะคะ 68.5 กรัมนะคะ มาดู 2650 นะคะ 90.9 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราใส่ขนาดเล็กลงนะคะ ตัวนี้นะคะ มันก็จะเบากว่านะทำให้ไฟฉายเบาขึ้นได้นะคะ เราก็ตามความแบบเหมาะสมตามความสะดวกของผู้ใช้ก็แล้วกันนะคะ ประมาณนั้นนะคะ นาซิลเอ็มก็ไปดูนะคะ ย้ำอีกรอบนึงไปดูนะคะ ดูคลิปเก่าๆนะคะ ที่ได้รีวิวไว้ เพราะว่าเขายังไม่ได้แบบอัปเดตนะคะ ตัว driver ตัวนี้นะคะ ก็เป็น driver พื้นฐานเลย basic ที่ทาง mateminco มาจะหยิบออกมาใช้ตัวที่มันมีไฟด้านข้างอะไรทำนองนั้นนะคะ อ่ะ เรามาดูรีวิวแสงกันเลยดีกว่านะคะ โอเค PD 91 นะคะ แสงดีมากนะคะ แสงดีมากๆค่ะ ราคานะคะก็ เข้าไปดูที่หน้าเว็บ AliExpress นะคะ ก็ ไม่เกิน 2,000 บาทนะคะพันปลายๆนะคะสำหรับตัว Bezel Stainless แต่ว่าเรามาดูก่อนว่าการจัดการแสงอะทำได้ดีไหม เราจะเปิดเทอร์โบไว้นะคะ เทอร์โบลดค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ อันนี้ใส่ถ่าน 4,200 มิลลิแอม 32 แอมป์นะคะ เราจะดูเทอร์โบเดี๋ยวเราปิดก่อนนะ เทอร์โบนะคะ ความร้อนนะคะ มาเร็วนะคะ มาเร็ว แต่ว่ากระบอกใหญ่ นะคะ กระบอกใหญ่ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ตอนนี้ที่ถืออยู่เนี่ย พอมันลดจากเทอร์โบมาก็ถือได้อยู่สบายอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือที่พิมพ์จับนะคะ ก็อันนี้ถือว่าเป็นระดับแสง เสมือนเทอร์โบแล้วกันนะคะ หลังจากที่มัน drop ก็ยัง แต่มันมีการ drop ลงมาอีกนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เทอร์โบ อีกรอบนึง แถวนี้งูเยอะนะคะ เดี๋ยวส่องนิดนึง สงสัยต้องซื้อเครื่องตัดหญ้ามาแล้วนะคะ อันนี้คือ drop ไปแล้วนะคะ drop ไปแล้วยังไงคะใช้ได้ดีหรือเปล่านะคะ ก็ลองพิจารณาเอาเองนะคะแต่ไม่ได้ร้อนนะคะพิมพ์จับได้สบายๆอยู่แล้วนะคะ นี่ใช้ได้ดีนะคะก็ ขนาด drop ไปแล้วแสงก็ ยังไอ้นี่อยู่นะคะแล้วก็มีการ drop ลงอีกนะคะ อันนี้คือมันยังไม่ได้กดปุ่มอะไรนะ แต่ก็ยังใช้ได้นะคะ เขาบอกระยะแสงได้ไปที่900กว่าเมตรเลยนะคะ เดี๋ยวจะส่องไปทางนู้น คือต้นไม้นะคะ ตอนนี้มันร้อนนะคะมันก็เลย drop ดึงขึ้นมากไม่ได้ นะคะ แสงดีนะคะ พิจารณากันเอาเองนะคะราคานะคะอยู่ที่ประมาณ 1,700 นะคะสำหรับตัว Pixel Salad นะคะ 1,650 1,700 ประมาณนี้นะคะ